สวัสดีครับผมนะตอนนี้ก็เข้ากับอยู่กับรายการ BFK ครับวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่ผมได้อัดแล้วนะฮะ ก็นะวันนี้ผมจะมาตั้งชื่อคลิปว่าผีโรงหนังก็แล้วกันนะเพราะว่าผมจะเล่าไปนี้มันเป็นเกี่ยวกับโรงหนังนะ ก็คือแบบ มีคน4คนแบบทำงาน กันเสร็จทำงานกันเหนื่อยๆก็ แบบ ตกลงกันว่าจะไปดูหนังเรื่องนึง ที่เป็นหนังเกี่ยวกับหนังเรื่องผีนะฮะ ก็ซื้อตั๋วกันไปแล้วแหละซื้อตั๋วไปตอนกลางคืน ที่ไปก็ มันจะเป็นแบบยังไงอ่ะมันจะเป็นโรงเป็นโรงอ่ะทีนี้มันจะเป็นโรงที่004นะ004แต่เขาดันไม่รู้เรื่องก็คือเข้าไปที่โรง007 007นี่เป็นเฉพาะแบบถ่ายให้ผีดูก็คือฉายหนังให้ผีดูนั่นแหละ ฉายให้ผีดูปุ๊บทีนี้เขาเข้าไปแล้ว แบบมีคนนั่งอยู่น้อยๆก็คิดว่าคนยังไม่มาหรอมั้ง โรงหนังยังไม่เต็ม ทีนี้พอไปนั่งกันอยู่ที่เสร็จสรรพปุ๊บก็นะ ก็นั่งดูกันไปเรื่อยๆแหละก็ ผมสมมุติว่าไอ้เบสนะไอ้เบสมันก็เฉลียวมองดูโต๊ะคนก็ยังไม่มานี่ พอคนยังไม่มาปุ๊บมันก็เหลียวไปเห็นผู้หญิงคนนึงที่นั่งดูแล้วแบบ ที่จริงมันเป็นหนังเรื่องผีอ่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มอ่ะยิ้มแบบไม่ใช่แบบเป็นคนยิ้มนะแบบ ยิ้มหัวเราะอ่ะดูหนังผีไปแล้วหัวเราะ ทีนี้ไอ้เบสก็สงสัย ทำไมก็หัวเราะวะ มันเป็นหนังผีไม่ใช่เหรอ ทีนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆทีนี้ไอ้เบสหันไปดูผู้หญิงอีกอ้าว ไม่อยู่แล้วเฮ้ยไอ้เบสก็สงสัย หันไปดูอีกอ้าว ย้ายมาอยู่ที่นั่งอื่น คือคุณคิดออกไหมมันจะแบบ มันจะเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็เป็นที่นั่งเรียงกันไปอ่ะคือผู้หญิงย้ายอีกที่นึงมาอยู่อีกที่นึง บางทีก็ย้ายไปอยู่ข้างหลังไกลๆนู่นมาอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไปอยู่ข้างหน้าบ้าง ทีนี้ไอ้เบสตกใจครับมันก็เลยสงสัย นี่ก็ลุกขึ้นยืนมองเลยคือผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่เห็น พอไอ้เบสนั่งลงปุ๊บ หันซ้ายหันขวาไอ้เบสยังไม่เห็นอีก ไอ้เบส ตัดสินใจมองขวา เจอครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่า มองหาอะไร ไอ้เบสรู้สึกตกใจผู้หญิงคนนี้มาได้ไง พอนั่งดูไปเรื่อยปุ๊บ ทีนี้ หนังมันก็ใกล้จะจบแล้วแหละใกล้จะจบปุ๊บ ไอ้เบสก็รู้สึกตกใจทีนี้ ดูหนังเสร็จดูหนังเสร็จปุ๊บ ไอ้เบสแล้วก็เพื่อนๆอีก3คนก็ ออกมาจากโรงหนัง พอออกมาปุ๊บ เอ้ามาเจอคนที่นัดไว้อีกคนนึงก็คือ นัดเพื่อนไว้อีกคนนึงที่จะไปดูกันเอ้าไอ้เบสก็ตกใจเอ้ย ทำไมไม่เข้าไปดูอ่ะหนังก็โอ้โหหนังเล่นจนจบแล้ว พี่เข้าโรงหนังผิดหรือเปล่าพี่ให้มันฉายให้มันหนังผี ก็ใช่ไงก็เราดูหนังผีไง เอ้าไม่ใช่พี่ ใช่อยู่เราดูหนังผีแต่โรงเนี้ยฉายให้ผีดู คือคุณเข้าใจไหมแบบ โรงหนังทุกโรงอ่ะมันอาจจะมีแบบ ตอน ประมาณสัก 5-6 ทุ่มเนี่ยจะฉายให้ผีดู ก็คือแบบโรงหนังผีก็คือฉายให้ผีดูนั่นแหละ อ้าวไอ้พวกนี้รู้สึกตกใจเอ้ยแล้วผู้หญิงที่เราเจออ่ะ โอ้โห ตอนนั้นล่ะเอ้ยหนัก ตอนที่พวกไอ้พวกเบสเนี่ย ตกใจโอ้ย ไอ้เบสตกใจคนเดียวแต่ไอ้พวกสามคนนั้นไม่รู้เรื่อง มันก็เลย ก็แล้วไปนะก็คือแบบคนไม่รู้เรื่องนะก็โรงหนังก็ชื่อโรงหนังที่007นะ007ส่วนโรงหนังที่นัดกันไว้ก็คือ004ก็คือไปดูหนังผีเรื่องนึง มันก็จะมีประวัติอยู่นะอยู่กรุงเทพมันก็มีประวัติอยู่นะ จำได้มันน่าจะมีประวัติ มันจะมีโรงหนังหนึ่งอ่ะที่ตอนกลางคืนเขาจะฉายผีดูอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนไหน จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องผีในวันนี้นะก็คือ เรื่องผีโรงหนังนั่นแหละ ถ้าใครมีประสบการณ์ดีๆอะไรก็แชร์กันมาได้นะหรือเม้นไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปดูให้ถ้าใครโอเคก็เดี๋ยวผมกดถูกใจให้ วันนี้ก็ขอจะจบคลิปแล้วนะวันนี้เข้ามาใหม่ก็ กด Subscribe ด้วยนะครับมันเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆของผมวันนี้สวัสดีครับ